ได้แล้วหุ้นใหญ่แล้ว เป็นหุ้นเทคโนโลยีที่น่าสนใจ หุ้นนั้นก็คือ Nvidia Nvidia พร้อมแล้ว
Nvidia เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ออกแบบหน่วยประมวลผลกราฟิก จี พี ยู สำหรับตลาดเกมมิ่งและตลาดมืออาชีพรวมถึงชิปเซ็ตสำหรับมือถือและระบบคอมพิวเตอร์ เป็นผู้นำในตลาด จี พี ยู ซึ่งใช้ในการเล่นเกมคอมพิวติ้งประสิทธิภาพสูง และปัญญาประดิษฐ์บริษัทกำลังขยายไปสู่ตลาดใหม่ๆเช่นรถยนต์รถยนต์ไร้คนขับและศูนย์ข้อมูลของ Nvidia มีความผันผวนสูง แต่มีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาว ผลิตภัณฑ์และผลงานของ Nvidia แบ่งออกเป็นกลุ่มหลักๆดังนี้ กลุ่มของกราฟิก จี พี ยู แบ่งออกเป็นกลุ่มหลักๆดังนี้ หน่วยประมวลผลกราฟิก จี พี ยู สำหรับเกมเมอร์และผู้สร้างสรรค์ผลงานที่มีเทคโนโลยี Processing และ เอ ไอ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมและสร้างสรรค์ผลงาน ออกมืออาชีพที่ต้องการประสิทธิภาพสูงในการทำงานเช่นการออกแบบ แคด การสร้างแบบจำลอง สาม ดี และการตัดต่อวิดีโอ Tesla จี พี ยู สำหรับศูนย์ข้อมูลและคอมพิวติ้งประสิทธิภาพสูง ที่ใช้ในการประมวลผล เอ ไอ การเรียนรู้เชิงลึกและการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ ชิปเซ็ตสำหรับมือถือและรถยนต์ชิปเซ็ตสำหรับอุปกรณ์มือถือและแท็บเล็ตที่มี จี พี ยู ประสิทธิภาพสูงในตัว Nvidia แพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไร้คนขับ ที่มี เอ ไอ และ จี พี ยู ช่วยในการประมวลผลข้อมูลและควบคุมการขับขี่ ซอฟต์แพลตฟอร์มคู่แข่งของสำหรับการพัฒนาโปรแกรมที่ใช้ จี พี ยู ในการประมวลผล Nvidia เอ ไอ Enterprise ชุดซอฟต์แวร์และเครื่องมือสำหรับพัฒนาและใช้งาน เอ ไอ Nvidia Omniverse สำหรับการสร้างโลกเสมือนจริงสามมิติ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์และผลงานที่โดดเด่น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series กราฟิกการ์ดสำหรับเล่นเกมรุ่นล่าสุด ที่มีประสิทธิภาพสูงและรองรับเทคโนโลยี Nvidia ดี จี เอ ครับ Computing ประสิทธิภาพสูงสำหรับ เอ ไอ ที่รวม จี พี ยู ซอฟต์แวร์และเครื่องมือต่างๆ ไว้ในเครื่องเดียว Nvidia ได้ ชิปประมวลผลสำหรับรถยนต์ไร้คนขับรุ่นล่าสุด ที่มีประสิทธิภาพสูงและประหยัดพลังงาน Nvidia Clara แพลตฟอร์มสำหรับงานด้านการแพทย์ที่ใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ภาพทางการแพทย์และช่วยในการวินิจฉัยโรค Nvidia มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านต่างๆ ดังนี้ เป็นผู้นำในการพัฒนา จี พี ยู ที่ใช้ในการประมวลผล เอ ไอ และมีบทบาทสำคัญในการทำให้ เอ ไอ เป็นที่นิยมและใช้งานได้จริง Nvidia เป็นผู้ใช้นำสำหรับเกมเมอร์และมีส่วนสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีเทสิ่งที่ทำให้คลาสในเกมมีความสมจริงมากขึ้นรถยนต์ไร้คนขับวิทยาพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไร้คนขับที่มี เอ ไอ และ จี พี ยู ช่วยในการประมวลผลข้อมูลและควบคุมการขับขี่ วิทยาศาสตร์และวิกรรมวิทยาให้ตัวในการ จี พี ยู และแพลตฟอร์มสำหรับนักวิทยาศาสตร์และวิเคราะห์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่การจำลองและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆคำเตือน การลงทุนในหุ้นมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจลงทุนของคุณ Nvidia Nvidia Nvidia.